ສຸຂີໝັ້ນສະເໝີມັນເຄືອແກ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ້ກັນອີກແລ້ວມື້ນີ້ ມື້ນີ້ພາສາວໆມາຕີແມງຄັບພີ່ນ້ອງ.
ໄປເກັບ
ກຳລັງຮອດສະຖານທີ່ເຮົາ ແຕ່ວ່າການຈະຕີແມງຄັບມັນຕ້ອງມີໄອເທັມພິເສດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ເຮົາຈະຕ້ອງຕຽມອຸປະກອນພິເສດຊະກ່ອນເນາະ. ໄອໂພດ
ແບັດແມງຄັບ
ຖ່າຍໂລດ ຖ່າຍໃຫ້ເຂົາໜຶ່ງເລີຍ.
ຖ່າຍເດີ.
ຫື?
ເປີດກ້ອງ. ໂອ້ຍ ງາມອີ່ຫຼີ.
ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄືອຸປະກອນພິເສດໃນການທີ່ຈະຫາແມງຄັບໃຫ້ໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ. ຕ້ອງມີໄມ້ຄ້ອນໃຫຍ່ໆຕົວນີ້ ເພື່ອທີ່ຈະຕີຕົ້ນໄມ້ໃຫ້ມັນສະເທືອນເນາະ ແລ້ວກໍແມງຄັບຈະຕົກລົງມາ. ໄປພີ່ນ້ອງ ພ້ອມແລ້ວບັດນີ້ ໄປລຸຍກັນ.
ໄດ້ຍັງຫະ?
ຫອຍ ຫອຍສັງເກາະ
ແມງຄັບບໍ່ທັນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າໄດ້ແນວກິນກັບກ່ອນແລ້ວນີ້ ຂີງປ່າເນາະ ເກັບໄປໄວ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼາຍຢູ່ແຖວນີ້ ຂີງປ່າແນວແກ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້
ໂຫ ມັນຈະກິນໄດ້ບໍ່?
ຫຶນ. ແລກແຫກໝານພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ສັກກໍໄດ້ໂຕໜຶ່ງ
ແຕ້ມແລກມື້ນີ້. ໂອ້ຍ ລຸ້ນກັນອີກພີ່ນ້ອງ. ເອີ ແມ່ນໆ ມາແລ້ວຄັບ. ແຕ້ມທີສອງ. ກົບນ້ອຍໆນີ້ເພິ່ນຢູ່ເນາະ. ໂອ້ຍ
ໃຊ່
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ແຕ້ມທີສາມຂອງເຮົາ. ຄ່ອຍເກັບຄ່ອຍອອມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເທື່ອລະໂຕສອງໂຕ.
ໂມງ
ນີ້ຕົ້ນສົ້ມນ້ຳໂມງພີ່ນ້ອງ
ກິນກໍໄດ້ປະ?
ໃສ່ແກງເຫັດ ໜຶ້ງເຫັດແຊບ
ຕົ້ມແຊບ
ສົ້ມປາ.
ກິນມາ ທຳອະໄລເກືອ ພາກັນກິນໃບໄມ້ໃບຕອກໄປແລ້ວ
ໃບໄມ້ກໍພາກັນກິນເນາະ.
ເອີ ແມ່ນອີ່ຫຼີ ຄັບ ຄັບ นี่
ใส่
นี่ เป็นใบไม้
แล้วตัวนึง
โอ้ย ต้นละโตพี่น้องเอ้ย บ่หลายปานใด
มันก็เลยมีหลาย เขาเคาะมาหลายหลายต้นมันเลย
ตกแล้ว ใส่
ไปเลย สลับตรงนี้นี่ ไวแท้
สีมันเขียว
ๆ โอ้ นี่ นี่
นี่
นี่ละ ไป ไป
เอ้า ติดมือ ตอนนี้กะกำลังทาแมงคับ เคาะมาจักเท่าไหร่แล้วยังไม่ได้อยู่ ยืนท่าเมยละ เบิ่งสภาพ
เอาแมงคับมาหา ต่อเอาเป็นเถอะ
ตะกี้นะเฮามาหาแมงคับ บัดนี้เฮาสิให้แมงคับมาหาเฮา ผู้แวะแมงคอนกับผู้ตีก็จนเมื่อยละ
โอ้ กงเนี่ย จักซ้ำไปจ้ะ
ต้องย้ายกันอยู่ เธอมันตกแล้วเฮาสิบ่เห็น
เออ
ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
จับ
ฮะ หางนกโอ้พี่น้อง เห็นบ่ อยู่ในกกจิก หางนกน้อย เดี๋ยว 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 อย่าเป่าจับเด้อ โอ้ย บินไปซะเหลือเกินซะแหละ นี่ เหมือนเข้ากันเลย เฮ้ย
เลยเห็นหม่องบ่
ดูแล้วได้ยินแต่เสียง
แล้ว
แต่ที่ว่ามันต้องลงข้างหลัง
มีการคิดแต่บ่เห็น
ได้ยินแต่เสียง
นี่แล้ว แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไป อ๋อ
พอแล้ว พอแล้ว พอสิได้เห็น จับขึ้นมาดู
เด้อ เด้อบัดนี้
เก็บแมงคับก็ต้อง
อ๋อ นี่ นี่ เห็นละ
ไป ไป
นี่ สองแต้มต้นนี่พี่น้อง แต้ม
มัน มัน
เอา ก่อนใบไม้
ค่อยๆ ค่อยๆ
นี่ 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 นี่
ตกแล้ว ใส่ นี่ไง จับนี่
นี่
นี่เลย
ไป
อ้าว แม่ไข่เลยจ้ะ
ใหญ่ขนาดนี้
มันขึ้นก้อน หัน
ຫຍັງ?
ໃບໄມ້. ຜູ້ເດ້ ຜູ້ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ. ຕົກແລ້ວ ຕົກແລ້ວ. ເຫັນບໍ່? ກໍສອງໂຕບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ ຕົວມັນບິນ ມັນບິນ ບິນ.
ນີ້ຕົວນີ້
ນະ
ຕົວຂອງມັນເລີຍຕົວນີ້.
ຄັບ.
ໜຶ່ງໂຕ.
ນີ້ ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ບິນມາຫາ ຕິດກ້ອງແລ້ວພັດ ເຈົ້າກໍຢ່າພາໂຄກ ກໍເຂົາຍັງເກັບຢູ່.
ໂອ້ ງາມເລີຍ.
ໂອ້ຍ ຂັດໜີບມືກູໄຕ່ຂຶ້ນແນ່ນະ.
ເບິດບໍ່? ໂອ້ຍ
ບິນໄປເລີຍ ໃສ່
ນີ້ຕົວນີ້ ອ້າຍ ນີ້ເດ້ ຕົວລະໂຕສອງໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພະແນກເກັບ
ພະແນກໃສ່ຖົງ.
ອໍ
ໄດ້ແລ້ວ ເສຍ.
ນີ້ ຕົວໃຫຍ່ງາມໆເລີຍຕົວນີ້ ອ່ະ.
ກິນກັບແກງໜໍ່ໄມ້ເດ້ເນາະ ແຊບເທົ່າໃດນີ້.
ນີ້ ເອີຍ ຕົກແລ້ວ
ລົງແລ້ວ
ເຫັນບໍ່?
ເຫັນຢູ່ ເຫັນຢູ່ ນີ້ ຄັບ ແມ່ນຄັບ. ນີ້ ຕົວງາມໆ.
ນີ້ເປັນ
ໂອ້ຍ ນີ້ເດ້ ນີ້ຕົວນີ້.
ໂອ້ ເຜື່ອຊິໄດ້ເນາະ ຕົກ.
ນີ້ ເສັດເຮົາ.
นี่ นี่ โอ้ ต้นนี้มาละสามตัว
ขวดไปใส่
นี่ โอ้
แสดงว่า
มานต้นนี้ สี่ตัว
นี่เฮามีเห็ดอยู่คือ ถ่ายได้เถอะ กูอยากถ่ายละ ถ่ายในเทิงๆ ตัวลงมา
ใส่
โอ้ เฮาละเคาะจนเมื่อยเนาะ
สามตัวยั่วๆ จ้า
พากันมาอยู่ในนี้ซะนะ
พ้อเห็ด บ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดหยัง เห็ดหยังไอ้ทุกคน ดอกงามงาม บ่ฮู้
เรียบร้อยพี่น้อง บาดนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดเถียงไฮ่เถียงนาเฮาละ โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ กำลังแม่ครัวเพิ่นกำลังเตรียมมาพี่น้อง แมงคับกำลังตำแจ่วหน่อไม้ส้มเนาะ มาเบิ่ง มาเบิ่งหน้าตาพี่น้อง นี่พี่น้อง เพิ่นเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ล้างมา กำลังงามๆ เลยตอนนี้ มาพี่น้องมา มา มา มากินนำกันพี่น้องบาดนี้ มาพี่น้องมา เดี๋ยวจะบอกวิธีกินแมงคับพี่น้องเนาะ เฮา อันนี้เป็นกินสดๆ เลยเนาะ เฮาแกะปีกออกก่อนพี่น้อง สวิตเนาะ แกะปีกออกแล้ว
ยกเขากินได้
แกะเอิกพี่น้อง นี่พี่น้องหักออกระหว่างกลาง กระโตจะเป็นร่องกลางเลย นี่ โอ้ แม่ไข่ตัวนี้ เด้ ส่วนนี้เป็นกระดูกเป็นอันนั้นมันก็แข็งๆ ก็บ่แซ่บ แกะออกเลยพี่น้อง ก็จะเหลือแต่โตบัดนี้ เนี่ย ประมาณนี้แหละพี่น้อง มาบัดนี้ กินนำกันพี่น้อง แจ่วหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้อง จังคัก เป็นอะไร แซ่บบ่
แบบใดก็ แบบนี้
แกะเอิกแบบสละ แกะไปเลย จะลอกออกไปเลย จวดไปเลย นี่ โอ้ มีแต่ตัวไข่ๆ เลย ได้บ่ นี่พี่น้อง ที่มันๆ เข้ากัน หอม แมงคับกับแมงคับไข่ มันละมันคัก ยำขิงเขาใส่กันหอมๆ โอ้ย สุดยอดเลย
มันบ่ได้คือกินดิบเนาะ
มันคือกินดิบ ยังบ่ได้คือกินสุก เว้าดีๆ
บ่ มันมี
มันมีขิงพร้อมเด้ มันจั่งบ่
มันก็ไม่ได้คาว ไม่ได้นั่น
มันบ่คาว มันกลิ่นยังไง เดี๋ยวขิงใส่นี่แฮงคัก หอมเป็นหยัง ถ้าคั่วแล้วมันจะเป็นแข็งๆ แข็งๆ ขะแยะอยู่ แต่สำหรับส่วนตัวแม่นรู้สึกว่ากินดิบนี่แซ่บกว่า แต่สำหรับผู้ที่บ่โอเคก็กินสุกก็แซ่บคือกัน แซ่บคนละแบบเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย สาวๆ นี่แรกๆ ว่าบ่กล้ากิน ตอนนี้รู้สึกว่ามันสิน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้มันกินแล้วบ่อยากเซาแล้วบัดนี้
ปกตินี่สิไม่กินดิบ พี่เดียวก็ตามไม่กิน
แต่ว่าอันนี้มันบ่คือกินดิบ
มันไม่คือแนวอื่น มันกินสบาย
เป็นนำหิวข้าวบ่เนาะพี่น้อง
จักแนวว่า จากที่บ่เคยกินดิบก็กินดิบ
มันตายบ่หมดเลย
แซ่บ
กินขิงอันนี้ค่ะ กินขิง
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปการหาแมงคับเนาะ ตีแมงคับ ก็ถือว่าอาจจะยังบ่ทันได้ออกเต็มฤดูกาลปานใดพี่น้องเอ้ย ก็เลยยังเห็นบ่หลาย หรือว่าเฮาอาจจะไปบ่ถึงหม่องที่มันหลายกว่านี้ อาจจะเป็นได้พี่น้อง ก็ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย เพื่อเฮามีโอกาสได้ไปหาบ่อนที่มันหลายๆ จะมีคลิปมันยังมาลงให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ ไป คลิปนี้ขอลากันในพาข้าวเลยนะพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบใจสำหรับการติดตามรับชม